ครับ สวัสดีครับ มาพบกับสไตล์ธนากรนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาบ้านน้องบูมคือเก่านะครับเนาะ มาเบิ่งน้องบูมว่าได้ตัวไหนนะครับ แล้วก็สิมีแฟนคลับที่ใจดีนะครับ คือคุณนุ้งหนิงอุ๋งอิงนะครับ นุ้งหนิงแอดอุ๋งอิงนะครับ ให้มาอีก 300 บาทนะครับ เดี๋ยวก็สิไปให้ยายไว้นะครับเนาะ มื้อนี้น้องก็ได้ไปซื้อนมซื้อหยังไว้เต็มบ้านเลยนะครับเนาะ กับรถ อยากได้รถก็ซื้อไว้ให้แล้วนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งกันนะครับว่าน้องบูมได้ตัวไหนนะครับ นี่ครับ มาหายายกับน้องบูมนะครับเนาะ มาเบิ่งกันนะครับ มีผู้ใจดีนะครับ จากช่องของอุ๋งอิงกับหนุ่งหนิงนะครับเนาะ มอบให้ว่าจะซื้อขนมให้น้องบูมนะครับเนาะ น้องบูมก็ซื้อรถใหม่นะครับ ผมอยากได้รถก็เลยซื้อรถมาให้นะครับเนาะ แม่พาไปซื้อ นี่ครับ นี่ครับ รถใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ไปจะซื้อขนมให้น้องบูมนะครับ ซื้อนม ซื้อขนมนะครับเนาะ ยาย จากคุณอุ๋งอิงกับคุณหนุ่งหนิงนะครับ คุณหนุ่งหนิงกับคุณอุ๋งอิงนะครับเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับเนาะ 300 บาทนะครับเนาะ ฝากมาให้กินขนมจากช่องนะครับ ช่องหนุ่งหนิงอุ๋งอิงนะครับเนาะ มาเบิ่งว่าน้องบูมสิซี้เลขให้บ่มื้อเนี่ย น้องบูมไปซี้เลข ไปซี้เลขให้เบิ่ง อันลุงนิ่งเบิ่งป้ากันหลายแท้ พุ้นน่ะ ไปแล้วครับ พุ้นน่ะ ไปซี้เลขแล้วครับ มาเบิ่งตัวใด ซี้เบิ่งตัวใด อ๋อ 22 โอ้ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ น้องซี้ตัวนี้ครับนี่ นะครับเนาะ น้องซี้ 22 นะครับเนาะ โอ้
อย่ามั่วเด้อลูก ซี้ดีๆ อย่ามั่ว
เอากันแล้ว เอากันแล้ววะ
อย่ามั่ว ซี้
เนาะ มีแฟนคลับก็บอก โอเค
นี่ยนเจมบูมจะเอาตัวนี้
อ๋อ บูมจะเอาตัวนี้ เอา 23 นี่ โอ้ บูมจะเอา 23 นี่ว่าซั่นครับ แต่ว่าซี้ตัวนี้อยู่ แต่ว่าบูมจะเอาตัวนี้ว่าซั่น
บอกว่าอย่ามั่ว
แม่นบ่
ซี้ดีๆ เออ ซี้ดีๆ
เออ บูมจะเอาตัวใดบัดน่ะ
บูมจะเอาตัวใด
บูมเอาตัวนี้ เอา 22
เอาตัวนี้
โอเค
เอาหลายเลย
เอาหลายๆ เลย
เอาหลายๆ สองมือเลย
โอ้ เอาหลายๆ สองเลย โอ้ คักแต่ว่า
มันถือ
ตัวนี้แหละครับ นี่ครับ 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 เนาะครับเนาะ เบิ่งน้องซี้เอาหลายๆ สองเลยว่าซั่นว่า เอาหลายๆ ซี้สองมือเลยครับนี่ ซี้สองนิ้วนะครับ ตัวนี้เนาะ ก็
บักลัด
ขอบคุณหลายๆ
ออกบ่ลูก ออกบ่
ออก
เอาเว้าให้มันดี
ออกออกเนาะ
ออก
โอ้ออก
เออออกก็ว่าออก
โอเคมาสนะได้แล้วก็มาเล่นต่อ นี่แหละครับน้องซีแหละครับซีทั้งสองมือเลยนะครับเนาะว่าตัวนี้นะครับเนาะ นะครับเนาะ
เออบักหลา
ซื้อเลย2223ครับนี่ครับ
บักหลาออกก็ว่าออกก็มันออก
นะครับ ย้ายบ่ฝันแต่
ยายบ่ทันฝัน
นะฝันแต่ว่ามีไอ้แฟนคลับ ฝันว่าผมซื้อลอตเตอรี่เนาะ
อืม
ฝันว่าผมซื้อลอตเตอรี่ก็ขอเบิ่ง บ่เคยฝันเห็นจักเที่ยวท่านว่าฝันเห็นแอดว่าท่านว่า
อืม อืม
ให้เบิ่งเป็น20ว่าท่านว่า
เออ
พอดีน้องก็422เนาะ เอาเข้ากันอยู่เอาบ่ไกลกัน เดินหลักสองเลยเนาะ
เดี๋ยวกันมันนั่นก็
จับลอตเตอรี่เบิ่ง
มันก็ติดนั่นไม่อีกดอก พอจะถึงคุณน่ะ
เออ แต่ว่ามักเดี๋ยวนี้ซี่สองมือเลยเด้ซี่สองนิ้วเด้ซี่สองนิ้วทั้งขวาทั้งซ้ายได้ซี่อ่ะกูที่มักกับ22เนี่ยหลายๆเนี่ยซั่นว่า
อืม
ลูกบอล
ลูกบอล
นะครับเดี๋ยวอีกจังหนึ่งก็ค่อย
ลูกบอลชิง อ่ะ
มาเบิ่งว่าน้องจะได้
ไป
สิจับลอตเตอรี่ได้ตัวใดอีกเนาะครับเนาะ
เออเออ
นะครับเดี๋ยวถ้ามาเบิ่งว่าน้องจะจับลอตเตอรี่ได้ตัวใดอีก
ลูกบอลชิง
นะครับเนาะนี่ละคือน้องบูมมาหาน้องบูมแล้วนะครับเนาะสำหรับ
อันนี้ของบ๊อบ
อันนี้ของบักบุ๋ม
แฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่เขา มาบอกว่าให้มาหาน้องบูมผมขอมาหาแล้วนะครับเนาะพร้อมกับเอา เงินมาให้นะครับนะเงินมาให้
อันนี้ของชิง
ย้ายไว้แต่ให้ซื้อขนมไปให้น้องบูมเนาะ
อ่ะของชิง
ก็ ซื้อมีแต่นมกับ นี่แหละครับซื้อมาไว้หลายอยู่ครับ นะครับเนาะมีแต่นมกับ พวกแพมเพิร์สจ้ะ
นมก็เพิ่นเปิดกันนั่นล่ะ
นมแพมเพิร์สแล้วก็ของเล่นครับน้อง
คนของเล่นเขาก็บ่เอื้อด แต่ว่าของเล่น
ซื้อมักได้รถมักรถใหญ่ก็ได้รถใหญ่แล้ว
อืม
นั่นละ ถ้าบอกถึงวันนี้แฮงได้คันใหญ่กว่านี้อีก
ได้ปั้นน้ำมัน
แน่นอนน้องบูม
น้ำมัน เล่นน้ำมัน
คันแฮงบอกถึงแฮงได้รถคันใหญ่กว่านี้อีกเนาะหล่ะเนาะ วันนี้เนาะ วันนี้เอาให้เจ๋งๆคือเก่าเด้อคืองวดบังหันเด้อ แก้วเลยเนาะหล่ะเนาะ
มันจะออกตัวนี้
มันจะออกตัวนี้ว่าแต่
มันจะออกตัวนี้
เออ
จับให้พ่อใหญ่อ้วน49
เออ
จับให้แม่ใหญ่94
เออมันจะออกตัวนี้ว่าแต่
มันจะออกตัวนี้ พ่อใหญ่อ้วนกระโดดเลย
เออ
กูบ่ได้ซื้อกูบ่ได้ซื้อเพิ่นว่า
<laughs> เสียดายน้ำลายน้ำลายน้ำหลาน
ก็แล้วแต่มึงตีสนุกมึงบ่ได้ซื้อสนุก
<coughs>
อ่ะกวดน้ำมัน
กวดน้ำมัน
มื้อนี้ น้องใจดีครับจั่งใดบ่ได้เห็นหน้ายิ้มแป้นเลยครับ
นี่ยุนกินเลย
ครับ
เห็นมาหาแสดงว่า ได้แล้วนะ
พอแล้ว
ได้แล้วนะเห็นพอเห็นหน้าได้แล้วนั่น
ปั้นน้ำมันโล
บ่ต้องบอกยากครับบ่ต้องบอกยากคือพาไปปั๊บเพราะมื้อใดที่ว่าบ่ฮู้เรื่องก็คือบ่นั่นเลยเด้อครับบ่เข้าใกล้บ่อือบ่อือเลย่ครับ
บ นั่นเลยแหล้วกันมันว่า
บ่นั่นเลยครับบ่สนใจเลยเนาะ
บ่สนใจเลยแหละ
คันว่าเป็นเด็กน้อยธรรมดาเนาะอันนี้ที่มีแนวมาเล่นนำนั่นล่ะครับ คือ
บ่ได้สนใจเลยแล้วผู้ใดถามกูไล่หนี้แม่งเบิด
หลวงตา คือ หลวงตามาหาเนาะ
ผู้ใดถามไล่หนี้แม่งเบิดเออตัวนี้ก็ซื้อตัวไหนนะ
422แล้วเนี่ยแหล้วสี่ทั้งสองนิ้วเลยแหละ
โอ
สี่ทั้งนิ้วขวากับนิ้วซ้ายเลยสี่เนี่ยหลายๆเนี่ยหลายๆหลายๆเนี่ย
้ ก็เขาว่าเดี๋ยว
กับ23ซื้อรถน่ะ2223น่ะอยู่ใกล้กันน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะกอบให้ลุงดิ้ง
อืม
เดี๋ยวจะกอบให้ลุงดิ้งมันว่าเด้
อืมอืม
เอาไอ้ยังจะกอบให้ลุงดิ้งลูกกอบเลขให้ลุงดิ้งมันว่า
อืมนี่ล่ะซื้อเลย2223น่ะ
จะย้ำ ย้ำเดี๋ยวจะกอบให้ลุงดิ้งลูก
2223เนี่ยบ่มีผมว่านี่มาแท้แนวมันสี่ทั้งสองมือว่าถือมามันว่ามาเนี่ยมักตัวเนี่ย
เดี๋ยวกันถึงเวลานั้นเขาก็ติดเบาของเขาเองอีก
23นะครับเนาะ22 23แต่ว่าน้องสิซี่แบบ22น่ะหลายคักซี่22เลยไหมซี่ทั้งสองนิ้วเลยไหม
ผู้ใดมาถามเขาก็สิบ่บอกนอกจากลุงนิ้งถามเขาแจ้งเขาสิบอก
อืม นอกจากลุงยิ่งถามก็สิบอกจังเดียว
บอกเท่านั้นละคันมันว่าลุงนิ้งมาถามเขาก็บอก
อืม คนอื่นบ่บอกครับ
ไล่หนี
นะครับว่ามื้ออื่นบ่บอกไล่หนีเขาสิให้แอดผู้เดียวครับเนี่ยน้องเนี่ย
ไล่หนีเบิด เขาสิไล่หนีเบิด
คือน้องคือสิรู้ว่าแอดนี่เป็นคนที่ใจบุญจั่งใดบ่ฮู้กันเนาะอันนี้ก็สายบุญนะครับหลานเนาะอัน
เขาสิไล่หนีเบิดผู้ใดมาถามเขาสิไล่หนีเบิด
น้องบูมอะนะ ก็คืออยู่สายหลวงตาหลวงตาเทิงฟ้าว่าซั่นว่า <laughs> หลวงตาเพิ่นอยู่เทิงฟ้าเนาะเพิ่นก็สิ
อัน
ให้คนเฮ็ดบุญนะครับ
พอออกพรรษาปุ๊บหลวงตาลงมาแล้วเขาว่า
อืม
แต่ก่อนเข้าพรรษาก็ได้10 งวดมาแล้วเนาะ
อืมได้9งวด10 งวดแล้วก่อนเข้าพรรษาก่อนโควิด
บัดนี้ ก่อนโควิดก่อนเข้าพรรษาก็ได้10 งวดแล้ว
ว่าแม่นผมว่ามันได้11งวดแล้วถ้าผมนับบ่ผิด
ก็ที่มันอยู่วังงานนี่แหละ
แต่ว่า 9งวดหรือ10งวดหรือ11งวดนี่ล่ะอยู่ระหว่างนี้นะจำบ่ได้
บัดนี้ พอดีว่าเข้าพรรษาปุ๊บนี่ผู้ใดมาถามเขาสิไล่หนีเบิดเลย
อืม
บ่ถือบ่ถือ
อืม
หลวงตาบ่ได้ลงมานี่ก็ว่าหนี
อืม
หนีไปเบิดเลย
หลวงตาบ่ได้ลงมาเนาะนี่แหละครับมันก็เล่นตามประสาเด็กน้อยนี่แหละครับเนี่ยเป็นแบงก์กาโม่ปลอมนี่แหละครับเนี่ยเล่นตามประสาเด็กน้อยเล่นรถไป
พอออกพรรษามาปุ๊บเขาก็บอกจังซี่
นะครับเนาะ บ่ทันได้รู้เรื่องหรอกครับ
พอออกพรรษาปุ๊บ
เล่นมะนงมะแนงมันอยู่นี่แหละ
ก็มาบอกอ่ะ ถืกสองงวดสามงวดมาอยู่นี่ดี พอออกพรรษาปุ๊บมาเนาะ
สามงวด ก็ออกพรรษามานี่บอกสามงวดถึกสามงวด
ไปจั่งซี้
เอาให้ฮอด10งวด11งวดคือเก่าเด้อ9งวด10งวด11งวดน่ะเอารวดเดียวเลยล่ะเด้อ เพราะไอ้
เขาติ
อัน พี่น้องพี่ป้าน้าอาพวกลุงพวกพ่อใหญ่หมู่นั้นก็เพื่อเพิ่นสิ ปลดหนี้ได้มีเงินใช้เนาะล่ะเนาะซอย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 เพิ่นเนาะล่ะเนาะ
เขา ติปั้นดินน้ำมันปุ๊บ
เนาะน้องบูมเนาะ
อะตัวนี้เป็นอีหยัง ตัวนี้ติเป็นเต่าตัวนี้ติเป็นปลาก็ปั้นดินน้ำมัน
อืม
ตัวนี้เป็นอีหยัง เลขเขาบ่ฮู้ดอก
อืม เนาะล่ะเนาะเดี๋ยวซอยอัน
มีแต่เขาไปซี้เอา
พวกพ่อใหญ่ มีแต่ซอยพวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะล่ะเนาะพวก
นี่ข้องรถข้อง
นี่
นี่รถข้อง
ซอยให้เพิ่นเบิดหนี้เบิดสินเนาะครับเนาะ
รถลม
เนาะล่ะเนาะ บักหลาเป็นอันเนี้ยเป็นอันลูกของหลวงตาอยู่เทิงฟ้าน่ะเด้อ ซอยซอยซอยให้เพิ่นซอยมนุษย์ให้เบิดทุกคนเลยล่ะเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งเฮาเนาะล่ะเนาะ เข้ามาเบิ่งเข้ามาอัน
ครับผมน่ะ
นี่ก็ได้เป็น เศรษฐีทุกคนเนาะล่ะเนาะให้ได้ร่ำรวยทุกคนเนาะ เออซั่นเออว่าซั่นว่าโอ้ยโอเคแล้วซั่นน่ะคันสิซอย
ครับผมจังนะลูกเออจังได
ซอยเพิ่นก็ เออว่าซั่นว่าโอ้ซั่นว่าเออก็แสดงว่าโอเคอยู่ซั่น
เออเออจังไดครับผมจังนะลูก
เออ เด็กน้อยจั่งซี้เนาะก็สร้างมันบ่ทันได้รู้จักปานใด นะครับเนาะก็ นี่ล่ะครับ
ไปโรงเรียนครูถามก็บ่บอก
อืม
อัน ครูว่า อันไปนะครูถามก็บ่บอก ยาย เขาบอกตัวใด ยายก็บอกไปตัวนั้นตัวนี้
อืม
ก็ซื้อเอา
อืม นี่ครับนะครับเนาะกลับมาหา
อีครูจง
น้องบูมกับ ยายแล้วนะครับเนาะ ก็ขอจบไว้ที่นี้นะครับเด้อ
อีครูจงก็ว่ายายมันบอกตัวใดเอายายก็บอกตัวนั้นตัวนี้
นี่แหละครับคือ มาหาน้องบูม กับยายแล้วนะครับขอบคุณนะครับ คุณ หนุ่งหนิงกับคุณอุ้งอิงนะครับที่เมื่อนี้ก็เอามาให้น้องนะครับ300 บาทอีกเช่นเคยนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ได้ฟังนะครับเนาะได้เบิ้งแล้วเห็นแล้วน้องบูมเพิ่นซี่ตัวใดเนาะเพิ่นซี่ตัวใดเห็นจังๆเลยครับเนาะเพิ่นบอกว่าตัวนี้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 นะครับเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้สไตล์ธนากรได้เด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามาใหม่ๆจะได้เห็นคลิป ต่อไปแล้วครับจะได้เห็นคลิปแบบเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาได้เห็นทันใจเลยนะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งความนะครับเด้อเพื่อแจ้งเตือนขึ้นมาปิ้งปิ้งปิ้งสินะครับเนาะ ขอให้ แฟนคลับทุกท่านจงโชคดีนะครับเนาะ มีเงินใส่สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้สวัสดีครับ